นิทานเรื่องลูกหมีอาบน้ำ เรื่องเชอรี พาเรนโท ภาพเดวิด วอล์กเกอร์ แปลโดย สุภาวดี โกมารทัต ลูกหมีอาบน้ำ มีน้ำเต็มอ่าง รวมทั้งสบู่ ฟองน้ำก็อยู่ วางไว้ที่นี่ อ่างอาบน้ำพร้อม เตรียมไว้อย่างดี ว่าแต่ลูกหมีไปอยู่ไหนกัน นั่นแน่พี่หมี สีน้ำตาลตัวใหญ่ เรียกลูกหมีให้มาอาบน้ำเถอะนั่น แล้วตาพี่หมีก็เบิกโตทันควัน ไปอยู่ไหนกันเจ้าลูกหมีน้อย วู้ฮู้ โตงเตงเลอะเทอะ เปรอะฝุ่นทั้งตัว มีอะไรติดหัวไปถึงท้ายทอย ใยแมงมุมใช่ไหม ติดขนพันห้อย เจ้าลูกหมีน้อย ซุกซนไม่เบา ปุกปุยอ่อนล้า เล่นมาหมดแรง ไปเล่นแผลงๆที่ไหนมาเล่า โคลนเลอะเป็นทาง ตั้งแต่คางถึงเท้า ซุกซนไม่เบา มอมแมมทั้งตัว ลูกหมีลายจุดเร่งรุดวิ่งรี่ เหงื่อโซมเต็มที่จากเท้าจดหัว วิ่งเล่นสนามหญ้า ถลาไปทั่ว มอมแมมทั้งตัว ลูกหมีจอมซน เอ๊ะ กลิ่นอะไร ลอยไกลถึงนี่ สีเหลืองนะสิ กลิ่นเหม็นเหลือทน ไปเล่นอะไรมา กลิ่นเหม็นติดขน ลูกหมีจอมซน กลับไม่สนใจ เนื้อตัวเลอะเทอะ เปรอะเปื้อนทุกตัว สกปรกกันทั่วไม่ว่าตัวไหน ดูเถอะโคลนเลอะ รอยเท้าย่ำไป กลับไม่สนใจ ทำเลอะทั่วพื้น โอ้โอ ลูกหมีเปื้อนเปรอะเลอะเทอะทั้งสี่ มองเห็นพี่หมีสีน้ำตาลมายืน ข้างอ่างอาบน้ำ พร้อมสบู่ชื้นชื้น อย่ามัวขัดขืน มาถูตัวกัน ลูกหมีทั้งสี่ ถอยรี่สุดตัว พากันส่ายหัว ต่างกลับหลังหัน เราไม่อยากอาบ รีบบอกทันควัน ไม่ถูตัวทั้งนั้น พากันร้องห้าม พี่หมีบอกว่ามาอาบน้ำเถอะเนื้อตัวเลอะเทอะต้องขัดถูอาบน้ำ ลูกหมีวิ่งหนี พี่หมีไล่ตามรอบอ่างอาบน้ำ พัลวันพี่น้อง พี่หมีรีบคว้าได้มาตัวหนึ่ง ทั้งลากทั้งดึงได้มาอีกสอง อีกตัวดิ้นหนีพยายามปัดป้อง พี่หมีคอยจ้องจับได้ตัวสุดท้าย ทั้งสี่ดิ้นรนไม่ยอมลงอ่าง บิดตัวทุกทาง พลิกขวาพลิกซ้าย กลายเป็นสนุกหัวร่องอหาย ยิ่งดิ้นยิ่งหวีดหวาย ยิ่งหัวเราะยิ่งดิ้น ตายละ สีน้ำตาลตัวใหญ่เนื้อตัวเลอะเทอะ มีรอยเปื้อนเปรอะ เลอะไปทั้งสิ้น ตั้งแต่ปลายเท้า ขึ้นไปเลอะดิน เหนือใบหูเปรอะสิ้น ทำอย่างไรดี สู้ซ่า ซ่าสู้ พี่หมีลงอ่าง ตั้งใจขัดล้างอย่างขมันขมี เอื้อมหยิบสบู่ ถูตัวทันที ใช้ฟองน้ำขัดสี สบายอกสบายใจ พี่หมีเสแสร้ง แกล้งทำน้ำกระเซ็น สะบัดน้ำให้กระเด็น โดนลูกหมีไป เปียกน้ำกันแล้ว คงสนุกกันใหญ่ ฟองสบู่ลอยใส่ คงเฮฮากัน ลูกหมีสีเหลืองไม่เชื่องไม่ช้าโดดตูมลงมา ในอ่างน้ำนั่น โกยฟองสบู่ ใส่พี่หมีพลัน ใช้มือดันดัน ฟองเต็มคางพี่ ถึงคราวปุกปุย ลุยพร้อมโตงเตง ปีนขึ้นขอบอ่างเองไปหาพี่หมี สุดท้ายลายจุดนึกสนุกเต็มที ลงอ่างบ้างสิ อยากเล่นด้วยนัก ลูกหมีตีฟอง ปล่อยฟองสบู่กระจาย ร้องกรี๊ดหวีดหวาย หัวเราะคิกคัก ทั้งอาบทั้งเล่นถูตัวพร้อมพรัก จนขนลื่นน่ารักสะอาดทั้งตัว เย่ อาบน้ำสะอาดแล้ว เข้าแถวเช็ดขน ลูกหมีแสนซนยังคงยิ้มหัว เพราะได้เล่นน้ำสนุกสนานโดยทั่ว แถมทั้งห้าตัวสะอาดเอี่ยมอีกแล้ว จบแล้วค่ะ นิทานวันนี้ สนุกไหมคะเด็กๆ นี่ จำได้ไหมว่าวันนี้เด็กๆฟังนิทานเรื่องอะไร อืม ลูกหมีอาบน้ำ มีกี่ตัวคะในนิทานมีลูกหมีกี่ตัว ใช่แล้วมีลูกหมีสี่ตัวแล้วก็มีพี่หมีหนึ่งตัวรวมกันเป็น ห้าตัว ลูกหมีอาบน้ำแล้ว แล้วเด็กๆของครูบี้ล่ะคะ อาบน้ำกันหรือยัง ถ้ายังเด็กๆต้องรีบไปเลยใช่ไหมคะ <laughs> รีบไปอาบน้ำนะคะลูกตัวจะได้สะอาดหอม อาบน้ำเสร็จแล้วค่อยมาทำอย่างอื่นต่อนะคะ อ้าววันนี้ วันนี้ก็จบไปแล้ว แล้วมาดูกันว่าพรุ่งนี้ครูบิ๊กจะเอานิทาน เรื่องอะไรมาเล่าให้เด็กๆฟัง <laughs> อ้าววันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย